สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูเขาไล่ผักตบ วันนี้มีเรือมาไล่ผักตบค่ะโอ้ น้ำลง เย็นดีค่ะเพื่อนๆอันเนี้ย โอ้น้ำนิ่งเห็นไหมคะน้ำนิ่งเป็นตะตกปลาค่ะแต่ตกไม่ได้ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันมีอันนี้ค่ะมันมีผักตบไหลอยู่ อืม เห็นไหมคะน้ำกระเพื่อมปลาตกใจ ไหมคะ อืม เห็นไหมคะน้ำกระเพื่อม นี่แหละหวานก็มามัดเบ็ดแถวนี้แหละที่ได้ปลาแรดปลาอะไรนะโอ้ผักบุ้ง ไม่ได้มาหลายวันไม่ได้เก็บผักบุ้งหลายวัน ปลาผักบุ้งเต็มเลยโอ้เขาทำโป๊ที่วัดสำโรง อืม เพื่อนเห็นไหมคะผักบุ้งเห็นไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บผักบุ้งไป ไปกินกับขนมจีนก็อร่อยนะ โอ้ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ตกใจนิ่งไปแป๊บหนึ่งค่ะนึกว่างูตรงเนี้ย <laughs> ตาไม่ดีค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะจะเก็บผักบุ้งนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะผักบุ้งนี่ เยอะอวบๆเลยจ้าเห็นไหมคะ ค่ะจะเจ็บ ไม่ต้องซื้อค่ะผักบุ้งค่ะ โอ้ นะคะ ยอดอวบๆไม่มีเออ ไหนคะ สบายสบายเดิน ฮะ เดินตามนี้มาค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆสะออนผักบุ้งค่ะ อาจจะมาเก็บผักบุ้งค่ะก็เลย คิดถึงเพื่อนๆก็เลย ทำคลิปซะเลยจ้าเห็นไหมคะ <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ ใครมาไปหมดนั่นแหละค่ะหวานนั่นน่ะ หวานจ๋าใจง่ายนะคะ จะบอกให้ ใครมาไปหมดค่ะ หวานจ๋าชอบเพื่อนนะคะโอ้ดงเนี้ย อ่าเรือแมคโครไม่มาจกน้ำไม่จกวืบวืบมันจะไหลไปแล้วโอ้โหน้ำกระเพื่อมตรงนั้นไหนไหมคะเพื่อนๆถ้าจะปลาตัวใหญ่เนาะ โอ้ นู่นน่ะ ไหลเต็มเลย ไปเลย โอ้ก้อนนี้ ก้อนบักใหญ่เลย เห็นไหมคะเขาไม่ได้นิ่งนะคะเขาไหลไปนะคะนั่น อืม สวัสดีนะคะเพื่อนๆ จะเจ็บผักบุ้งก่อนค่ะ นะคะนี่เห็นไหม